สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูสุชาติพิบูลวรศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในหัวข้อนะครับการใช้คำซ้ำคำซ้อนและคำประสมในคลิปที่1นะครับซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำซ้ำนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบในหัวข้อนี้แล้วนะครับนักเรียนก็จะต้องอธิบายและวิเคราะห์หลักการสร้างคำในภาษาไทยได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับครูก็จะมีคำถามนะครับมาให้นักเรียนลองตอบนะครับนะโดยคำถามที่ครูกำหนดไว้นะครับมีดังต่อไปนี้นะครับข้อ1นะครับเครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยมีหน้าที่อะไร นะครับแล้วก็ข้อ2หากต้องการกล่าวคำหรือข้อความซ้ำๆกันเนี่ยเพื่อเน้นความหมายโดยที่ไม่ใช้ไม้ยมกเนี่ยนักเรียนจะต้องทำอย่างไรนักเรียนลองช่วยครูตอบคำถาม2ข้อนี้นะครับครูให้เวลาข้อละนาทีเลยนะครับ2นาทีจับเวลาเลยครับ นักเรียนไม่ต้องกลัวตอบผิดตอบถูกนะครับนักเรียนลองตอบมาดูนะครับ ได้ไหมเอ่ย หลายคนก็ตอบได้นะครับหลายคนก็ยังตะกุกตะกากไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คำตอบที่นักเรียนตอบมาเนี่ยสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้หรือเปล่านะครับ สำหรับข้อแรกนะครับไม้ยมกเนี่ยครับก็คือใช้วางหลังคำนะครับหรือข้อความที่ต้องการอ่านซ้ำๆนั่นเองนะครับส่วนข้อ2นะครับหากเราไม่อ่านไม้ยมกนะครับหรือว่าไม่ใช้ไม้ยมกเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์หรือสระของคำที่อยู่ข้างหน้านะครับเช่นง่วงง่วงนะครับหรือว่าเด็กเด็กอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คำถามต่อมานะครับนักเรียนครูก็อยากจะถามนักเรียนว่านักเรียนคิดว่าคำซ้ำเนี่ยคืออะไรครับนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยสิครับ ตะโกนดังๆเลยลูก คืออะไรครับ ยอดเยี่ยมเลยครับหลายคนตอบได้นะครับคำซ้ำก็คือคำที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยออกเสียงซ้ำคำเดิมให้ต่อเนื่องกันนะครับโดยเป็นคำมูลที่มีรูปเสียงชนิดหน้าที่และก็ความหมายเดียวกันมาเรียงซ้ำกันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ เก่งมากๆเลยครับนักเรียน คำถามต่อมานะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านคำที่กำหนดให้นะครับแล้วร่วมกันวิเคราะห์ว่าคำแต่ละคำมีลักษณะของคำซ้ำเป็นอย่างไรนะครับ คำแรกนะครับหนุ่มๆคำที่2อาชงอาชีพ3ชอบชอบ4มากมาก5ทะลงทะเลแล้วก็6เก่งเก่งนักเรียนคิดว่าทั้ง6คำนี้นะครับมีลักษณะของคำซ้ำเป็นอย่างไร ครูให้นักเรียนลองตอบนะครับ สัก1นาทีนะครับจับเวลาเลยครับ โอ้หลายคนตะโกนตอบกันมาอย่างรวดเร็วว่องไวมากๆเลยนะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องคำซ้ำเนี่ยเป็นทุนเดิมกันมากอยู่แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำตอบที่ครูเตรียมไว้เนี่ยนะครับจะสอดคล้องกับคำตอบที่นักเรียนตอบมาหรือเปล่านะครับ หนุ่มๆกับมากๆเนี่ยนะครับก็คือคำซ้ำที่เป็นการใช้ไมยมกนะครับมาแทนคำอีกคำหนึ่งที่ซ้ำกันมานั่นเองนะครับส่วน ชอบชอบเก่งๆนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์นะครับของคำหน้าให้สูงขึ้นเพื่อเน้นความหมายนั่นเองนะครับชอบชอบก็แปลว่าชอบมากใช่ไหมครับเก่งเก่งก็แปลว่าเก่งมากนั่นเองใช่ไหมครับส่วนอาชงอาชีพกับทะลงทะเลเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนเสียงสระคำใดคำหนึ่งนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับครูก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนลองทำดูนะครับโดยที่ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันสรุปลักษณะคำซ้ำเป็นแผนภาพความคิดที่ถูกต้องครบถ้วนและก็สร้างสรรค์นะครับนักเรียนลองทำดูนะครับครูให้เวลานักเรียนแค่1นาทีเดี๋ยวเรียนเข้าไปตกแต่งทีหลังนะครับ เสร็จไหมเอ่ย เก่งมากเลยครับนักเรียนของครูทุกคนนะครับ นะลักษณะคำซ้ำนะครับก็สามารถที่จะสรุปเป็นแผนภาพความคิดได้ดังต่อไปนี้นะครับก็คือเป็นการใช้ไม้ยมกนะครับแทนคำหลังนะครับแล้วก็เป็นการเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ของคำหน้าให้สูงขึ้นนะครับเพื่อเน้นความหมายนั่นเองนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเป็นการเปลี่ยนเสียงสระคำใดคำหนึ่งนั่นเองนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนครูก็ใช้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์ความหมายของคำซ้ำในประโยคที่กำหนดนะครับว่ามีลักษณะของความหมายเป็นอย่างไรนะครับประโยคแรกนะครับเขามาโรงเรียนแต่เช้าเสมอกับอีกประโยคนึงนะครับเขามาโรงเรียนแต่เช้าเสมอเสมอ นักเรียนคิดว่ามันมี ลักษณะของคำซ้ำเป็นอย่างไร เก่งมากเลยครับก็คือความหมายคงตามความหมายของคำเดิมนั่นเองนะครับเก่งมากๆนะครับต่อไป เพื่อนซื้อกระเป๋าใบเล็กกับเพื่อนซื้อกระเป๋าใบเล็กๆนักเรียนคิดว่าประโยคที่มันมีไม้ยมกข้างหลังเนี่ยมันมีลักษณะของความหมายของคำซ้ำเป็นอย่างไรครับ ตอบได้ไหม เก่งมากครับไอ้เล็กๆตรงนี้มันก็คือความหมายที่มันไม่เจาะจงนั่นเองนะครับยอดเยี่ยมเลยนะครับ ทีนี้ความหมายที่เกิดจากการสร้างคำซ้ำเนี่ยนะครับมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับประการแรกนะครับเมื่อซ้ำคำนามสามัญคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะก็จะมีความหมายเป็นพหูพจน์นะครับเช่น พี่ๆนั่งกินข้าวกับน้องพี่ๆในนี้นะครับก็แปลว่ามันจะต้องมีพี่มากกว่า1คนถูกไหมครับ เพื่อนๆชวนเขาไปอ่านหนังสือเพื่อนๆตรงนี้ก็แสดงว่ามันมีความหมายเป็นพหูพจน์ก็คือมากกว่าเพื่อนแค่คนเดียวถูกไหมครับ ต่อไปนะครับลักษณะที่2ซ้ำคำลักษณะนามหรือคำบอกจำนวนหลังคำว่าเป็นมีความหมายแสดงจำนวนมากขึ้นนะครับหรือว่าแยกจำนวนนั่นเองนะครับเช่น เขาเสียเงินเป็นแสนๆเพื่อแลกกับชีวิตนะคำว่าแสนแสนตรงนี้นะครับก็แสดงว่ามากกว่าแสนเดียวถูกไหมครับมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือเจ้าของโครงการจ่ายเงินคนงานเป็นงวดๆนะครับก็แสดงว่าจ่ายมากกว่างวดเดียวนะครับนั่นเอง ต่อไปนะครับข้อ3ซ้ำคำกริยาหรือคำขยายกริยาจะมี2ความหมายนะครับเช่น ความหมายแรกนะครับก็คือมีความหมายแสดงอาการซ้ำๆหรือว่าต่อเนื่องกันนะครับเช่นแม่พูดพูดสักพักก็หยุดไป นะแสดงว่ากริยาพูดพูดเนี่ยนะครับก็คือการพูดต่อเนื่องกันนะครับหรือว่าพูดซ้ำๆกันนะครับไม่หยุดนั่นเองนะครับหรือความหมายเน้นความ หรือเป็นประโยคคำสั่งนะครับเช่นในประโยคที่ว่าเขียนเร็วๆจะหมดเวลาอยู่แล้วตรงเร็วๆตรงนี้นะครับก็เป็นลักษณะของการที่มี ไม้ยมกตรงนี้เป็นการเน้นความหรือว่าเป็นประโยคคำสั่งนั่นเองนะครับ ข้อ4นะครับซ้ำคำกริยาหรือมีความหมายอ่อนลงหรือทำอย่างไม่ตั้งใจนะครับ เช่นในประโยคที่ว่าพวกเราก็คิดคิดอยู่ว่าจะไปช่วยเขานะครับคำว่าคิดคิดตรงนี้ก็แสดงว่า มีความตั้งใจอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับก็คือยังไม่ได้ตั้งใจอย่างแน่วแน่แต่ว่าคิดคิดอยู่นะครับหรือฉันก็ชอบชอบเขาเหมือนกันนะครับไอ้คำว่าชอบชอบตรงนี้ก็แสดงว่ายังไม่ได้ชอบเต็มที่นะอาจจะกำลังเริ่มชอบนะครับหรือว่ามีความรู้สึกดีในเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ข้อ 5 ซ้ำคำขยายนามหรือคำบุพบทจะมีความหมายไม่เจาะจงนะครับเช่นในประโยคที่ว่าบ้านของเขาอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟนะคำว่าใกล้ๆตรงนี้นะครับไม่ได้เจาะจงว่าอยู่ตรงไหนแต่บอกว่าอยู่ใกล้ๆนะครับหรือข้อ6นะครับซ้ำคำแสดงลำดับจะมีความหมายว่าอยู่ในพวกใดแต่ไม่กำหนดแน่นอนนะครับเช่นในประโยคที่ว่า เขานั่งรถคันแรกๆนะครับไอ้คำว่าแรกๆตรงนี้ก็ไม่ได้บอกว่าอยู่ ลำดับที่เท่าไหร่กันแน่แต่ว่าบอกว่าอยู่ตรงคันแรกๆนั่นเองนะครับ ข้อ7นะครับซ้ำคำนามคำกริยาหรือคำขยายจะบอกความหมายใหม่นะครับเช่นในประโยคนะครับลิงกินกล้วยคำว่ากล้วยตรงนี้นะครับถ้าเกิดอยู่เดี่ยวๆเนี่ยมันก็แปลว่าผลไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซ้ำคำว่ากล้วยนะครับเป็นเรื่องกล้วยๆอย่างนี้ใครก็ทำได้คำว่ากล้วยๆตรงนี้นะครับก็คือแปลความหมายใหม่ได้ว่าง่ายหรือว่าสะดวกนั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อควรระวังนะครับคำเหล่านี้นะครับจะไม่ใช่คำซ้ำนะครับนักเรียนต้องจำไว้ให้ดีนะครับคำแรกนะครับคือคำว่านานาอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าจะจะเวลานักเรียนเขียนคำสองคำนี้นะครับนักเรียนจะต้องเขียนเป็นนอสระอากับนอสระอาจอสระอะกับจอสระอะนะครับเพราะว่าคำนี้นะครับเป็นคำคำเดียวนะครับไม่สามารถที่จะใช้ไม้ยมกได้นะครับ นะเป็นคำมูลสองพยางค์นั่นเองนะครับ คำที่มีความหมายและหน้าที่ในประโยคต่างกันนะครับเช่นแม่ใช้แปรงแปรงผมแบบนี้ก็ใช้ไม้ยมกไม่ได้นะครับเพราะว่าแปรงคำแรกเนี่ยเป็นคำนามส่วนแปรงคำที่สองเนี่ยนะครับเป็นคำกริยาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ไม้ยมกในการซ้ำคำสองคำนี้ได้นะครับ ข้อสังเกตนะครับ ถ้าและอาจนะครับถ้าและอาจไม่นะครับเป็นคำซ้ำไม่ได้ในบางบริบทนะครับอันนี้คือข้อ1นะครับข้อ2บางคำที่ต้องออกเสียงซ้ำเสมอเช่นอยู่ๆชอดๆนะครับนะนักเรียนก็จะต้องสังเกตให้ดีนะครับนักเรียนไม่สามารถที่จะพูดได้ว่า แม่ค้าคนนั้นเถียงฉอดฉอดเถียงฉอดอย่างเงี้ยไม่ได้นักเรียนต้องบอกว่าเถียงฉอดฉอดนะครับเพราะว่าคำว่าฉอดเนี่ยจะอยู่เดี่ยวๆไม่ได้นะครับเป็นต้นนะครับข้อ3การเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ของคำนำหน้าคำหน้าให้สูงขึ้นเนี่ยเพื่อเน้นความหมายจะใช้ในภาษาที่ไม่เป็นทางการเท่านั้นนะครับนะอย่างเช่นสูงสูงอย่างเงี้ยนะครับนะนักเรียนก็สามารถที่จะใช้ในภาษาที่ไม่เป็นทางการเท่านั้นนะครับนักเรียนไม่สามารถใช้ในภาษาที่เป็นทางการได้นะครับส่วนข้อ4นะครับการใช้ไม้ยมกแทนคำซ้ำนะครับใช้เฉพาะในบทร้อยแก้วเท่านั้นนะครับในบทร้อยกรองเราห้ามใช้ไม้ยมกเด็ดขาดนะครับเพราะว่าผิดฉันทลักษณ์นะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนครูก็ใช้นักเรียนเนี่ยแข่งขันกันนำคำที่ครูกำหนดให้นะครับเติมลงไปในประโยคแต่ละประโยคให้เหมาะสมและสามารถสื่อความหมายได้ถูกต้องนะครับนะซึ่งคำที่กำหนดให้ก็มีตามหน้าจอดังต่อไปนี้นะครับ นักเรียนลองเติมคำเหล่านี้นะครับลงไปในประโยคที่กำหนดให้นะครับครูให้นักเรียน1 นาทีก็พอครับง่ายๆเลยนะครับจับเวลาเลยครับ เสร็จหรือยังครับ เก่งมากเลยครับนักเรียนหลายคนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนตอบถูกกันบ้างไหมนะครับสุชาดากลับถึงบ้านจุดๆๆ 2 ทุ่มนักเรียนคิดว่าเติมคำว่าอะไรดีครับ เก่งมากครับก็คือราวๆนั่นเองนะครับนะข้อ2อาหารมื้อนี้มีแต่จุดๆๆทั้งนั้นมีแต่อะไรครับลูก ผักนั่นเองนะครับข้อ3ภาพยนตร์เรื่องนี้จุดๆๆก็บอกว่าสนุกเติมอะไรดีครับลูก ใครๆก็บอกว่าสนุกนั่นเองนะครับข้อ4แตงโมในสวนของคุณลุงลูกจุดๆๆน่ารับประทานมากเติมอะไรดีครับลูก เก่งมากเลยครับโตโตใช่ไหมครับและข้อสุดท้ายเขาพูดภาษาอังกฤษแบบอะไรครับลูก แน่นอนครับก็คืองูงูปลาปลานั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยทุกคนต่อไป อีก5ข้อครับ1นาทีครับจับเวลาเลยครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับนักเรียนของครูเก่งมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนี่ยตอบถูกไหมนะครับรถยนต์ของพ่อจอดอยู่จุดๆรถจักรยานจอดอยู่อะไรครับ ข้างๆนั่นเองนะครับข้อ7คุณตาแจกของเล่นให้จุดๆทุกคนตอบเลยลูก หลานหลานใช่ไหมครับข้อ8ช้างเดินออกจากป่ามาเป็นอะไรครับลูกมาเป็นอะไร ยอดเยี่ยมเลยครับมาเป็นโขลงโขลงนั่นเองนะครับข้อ9พี่ยังจุดๆหลังจากการปีนเขาพี่ยังอะไรครับลูก พี่ยังเพลียเพลียนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับเหลือคำเดียวครับเด็กคนนั้นจุดๆทั้งเรียนหนังสือและทำงานไปด้วย ทำไมครับ ขยันขยันนั่นเองนะครับเก่งมากๆเลยนะครับนักเรียนครูทุกคนนะครับเรื่องคำซ้ำเนี่ยนักเรียนยอดเยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปครูก็จะมีคำถามนะครับนะเป็นแนวข้อสอบโอเน็ตเนาะนะมาลองถามนักเรียนดูนะครับว่าคำซ้ำในข้อใดไม่เป็นพหูพจน์ นะข้อ1เขาชอบนั่งคุยกับเพื่อนๆนะครับข้อ2แม่เป็นห่วงลูกๆจึงต้องมาดูแลข้อ3ฉันเดินทางไปเยี่ยมญาติๆข้อ4วันนี้ฝนตกปรอยๆทั้งวันและข้อ5พี่ๆในกลุ่มช่วยสอนการบ้านฉันนักเรียนคิดว่านักเรียนจะตอบข้อไหนครับลูกที่ไม่เป็นพหูพจน์ตอบข้ออะไร เก่งมากเลยก็คือข้อ4นั่นเองนะครับเพราะว่าคำว่าปรอยๆเนี่ยเป็นคำกริยาที่แสดงอาการซ้ำๆนะครับส่วนข้ออื่นเป็นคำซ้ำที่มีความหมายเป็นพหูพจน์ทั้งสิ้นเลยนะครับเก่งมากๆเลยนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับกิจกรรมต่อไปครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนลองแบ่งกลุ่มนะครับตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันคิดคำซ้ำให้ได้มากที่สุดนะครับจากนั้นเนี่ยให้แต่ละกลุ่มเลือกคำซ้ำของกลุ่มตนมาช่วยกันแต่งเรื่องสั้นๆนะครับให้โดยใช้คำซ้ำนั้นเนี่ยจากนั้นเนี่ยแต่ละกลุ่มนะครับอ่านเรื่องที่แต่งนะครับหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนกลุ่มอื่นฟังนะครับเพื่อนๆและครูร่วมกันพิจารณาว่าใช้คำซ้ำได้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับจากนั้นเนี่ยช่วยกันสรุปหลักการใช้คำซ้ำนะครับ หลังจากที่เรียนทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาสรุปนะครับความคิดนะครับพินิจความรู้กันว่าการใช้คำซ้ำเนี่ยนะครับมันมีข้อมูลเกี่ยวกับการใช้คำซ้ำในลักษณะไหนบ้างนะครับข้อ1นะครับเมื่อใช้คำซ้ำจะต้องคำนึงถึงความหมายและใช้ให้เหมาะสมกับบริบทนั่นเองนะครับข้อ2นะครับคำซ้ำบางคำมีความหมายใกล้เคียงกับคำซ้อนนะครับเช่นคำว่าจวนจวนหรือว่าจวนเจียนเนี่ยนะครับก็ควรที่จะเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับตามความหมายที่ต้องการจะสื่อนั่นเองนะครับ หลังจากที่เรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับหัวข้อการใช้คำซ้ำในบทเรียนนี้จบแล้วนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะได้นำความรู้ที่ได้นะครับไปปรับใช้กับการเรียนของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย